ลานประหาร ณ ชายหาดสงขลา จากหาดสมิหลา จรดถึงแหลมเกาเซ หาดทรายยาวสีขาวอันบริสุทธิ์ ทิวสนโบกโบยพริ้วไหวตามแรงลม แหล่งท่องเที่ยวสุดฮิต ณ อำเภอเมืองสงขลา อันเป็นที่ตั้งของสนามติณสูลานนท์ สนามประจำจังหวัดของสงขลา แต่ก่อน พื้นที่ตรงนี้ เคยเป็นป่าสนรกร้าง โดยมีลักษณะเป็นลานกว้าง และมีหาดทรายจากหาดชลาทัศน์กินพื้นที่ไปทั่วบริเวณ ซึ่งเป็นช่วงที่คนไทยทั่วทั้งประเทศ เกรงกลัวต่อกฎหมายมาตรา 17 ของคณะปฏิวัติ ย้อนหลังกลับไปราวพ.ศ. 2515 เมื่อ 45 ปีที่แล้ว เกิดเหตุคดีฆ่าข่มขืนขึ้น ณ ชายหาดบริเวณสนามติน ผู้ต้องหาได้กระทำการฆ่าครูชาย และข่มขืนครูสาววิทยาลัยเทคนิค ซึ่งมีศักดิ์เป็นน้าสาวของผู้ร้าย ยุคนั้นพื้นที่ดังกล่าว ยังไม่มีความเจริญ พูดง่ายๆคือเป็นพื้นที่เปลี่ยวและรกร้าง ยังไม่ได้รับการพัฒนาอย่างที่เราได้เห็นในทุกวันนี้ ถนนหนทางยังเป็นทางชั่วคราว เส้นทางเส้นนี้เป็นเส้นทางเลียบชายทะเลไปทางเกาเซ โดยคนร้ายเป็นลูกของคนมีฐานะและมีหน้ามีตาทางสังคม พ่อแม่เป็นเจ้าของโรงงานกระเบื้อง ในสมัยก่อน กระเบื้องมีราคาค่อนข้างแพงพอสมควร คนร้ายคนนี้จบมัธยมมาจากโรงเรียนชื่อดังละแวกนั้น จบการศึกษาแล้วก็ไม่ได้เรียนต่อ ใช้ชีวิตเสเพลก่อเรื่องก่อราวไปเรื่อยๆ ใช้เงินพ่อแม่ราวกับเศษกระดาษ ฆาตกรผู้นี้ ก่อคดีมาแล้วหลายคดี แต่พ่อแม่ก็คอยช่วยเหลือให้รอดตัวมาทุกครั้ง แต่ขอบอกไว้ว่ามันไม่ใช่ครั้งนี้ ขณะที่คุณครูคู่รักกำลังนั่งพอดรักกันนั้น ณ บริเวณริมชายหาดหลังวิทยาลัยเทคนิค หรือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ฆาตกรได้กินเหล้าและขับรถจักรยานยนต์มาบริเวณแถวชายหาด พอเห็นครูเทคนิคทั้งสอง ก็เลยควักมีดจี้ครูผู้ชาย แต่ครูผู้ชายไม่ยอม จึงเกิดการต่อสู้กัน และมือจะสู้มีดก็เป็นไปได้ยาก ครูชายถูกแทงตาย แล้วฆาตกรก็ใช้มีดจี้ครูสาว และค่อยๆข่มขืนอย่างทารุณ พอข่มขืนเสร็จ มันก็ขู่ว่าจะไปฟ้องเจ้าหน้าที่ ซึ่งในคดีที่ผ่านๆมา พ่อแม่ของฆาตกรคอยช่วยเป่าคดีให้อยู่ตลอด ส่วนมากผู้เสียหายมักยอมความ เพราะอับอายเรื่องถูกข่มขืน ทำให้เจ้าฆาตกรรายนี้ชะล่าใจ คิดว่าคงไม่เป็นไร แต่ในครั้งนี้ ผู้ตายและผู้ถูกข่มขืนเป็นข้าราชการ หลังเกิดเหตุจึงมีการประท้วงจากบรรดาลูกศิษย์และคณะอาจารย์ ทำให้ผู้ว่าและอัยการจังหวัดต้องเข้ามาดูสำนวนด้วยตัวเอง มีเรื่องเล่าว่า ประชาชนชาวสงขลามีการพนันกันเอาไว้ว่า คนร้ายจะถูกประหารหรือไม่ประหาร คดีดังกล่าวกลายเป็นข่าวใหญ่โตในชั่วข้ามคืน มีผู้คนต่างเฝ้าจับตามองคดีอยู่เป็นจำนวนมาก ในที่สุดข่าวช่วงเวลาประมาณ 2 ทุ่มเศษ มีการออกมาประกาศคำสั่งมาตรา 17 จากจอมพลถนอมว่าให้มีการประหารชีวิตนักโทษคนดังกล่าวในเร็ววัน คืนนั้นทางการมีการสร้างหลักประหารขึ้นอย่างเร่งด่วน ตรงบริเวณสนามติด ซึ่งแต่เดิมบริเวณนั้นเคยเป็นชายหาดและป่าสน และช่วงรุ่งเช้าก็ทำการประหารด้วยการยิงเป้า เกิดเรื่องที่น่าตกใจคือ เมื่อเจ้าหน้าที่ยิงกระสุนชุดแรกเสร็จ ปรากฏว่าผู้ร้ายกลับไม่ตาย สร้างความแตกตื่นให้ผู้คนที่ไม่เคยพบเห็น ผู้ยิงเป้าจึงต้องยิงกระสุนชุดที่สองซ้ำ เป็นอันปิดฝาโลง หลังจากประหาร มีประชาชนมากมาย ต่างแวะเวียนมาชมหลักประหารอยู่นานนับสัปดาห์ ก่อนทางการจะให้พระสงฆ์เข้ามาสวดรื้อถอนหลักประหารนี้ออกไปเสีย ทรายในกระสอบของหลักประหารต้องเอาไปลอยทะเลทั้งหมด ส่วนกระสอบเปล่าก็เผาทิ้ง เพื่อกันไม่ให้พ่อมดหมอผีไปทำคุณไสยเวท นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ก็เกิดเหตุที่ไม่คาดฝันขึ้นบ่อยครั้ง มีนักศึกษาหรือผู้คนบางกลุ่ม เสียชีวิตที่ชายหาดณตรงนี้พอดี หรือเรื่องเล่านี้ อาจจะเป็นตัวตายตัวแทน ก็เป็นได้